สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับพังบุญหลายเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ ท้องของบุญหลายก็รู้สึกว่าจะใหญ่ผิดปกตินะคะ เพราะว่ากินทั้งวันค่ะ ก็อีกไม่นานก็จะได้รับข่าวดีนะคะ วันนี้ก็ น้องใหม่ก็เริ่มมีอาการแปลกๆแล้วนะคะ เห็นควานเล็กบอกว่า ใกล้แล้วแหละ เห็นเขาบอกเอากล้วยให้น้องใหม่กินแล้วน้องใหม่อ้าปากนะคะ เหมือนจะเก็บท้องนะคะ ก็คิดว่าอีกไม่นานนะคะ จะได้ข่าวดีในเร็วๆวันนี้นะคะ แต่บุญหลายนี้ท้องไม่มีกำหนดนะคะ ไม่มีกำหนดคลอดค่ะของบุญหลายเนี่ย อ้วนกลม ปุกลุกเลยบุญหลาย ก็แม่ควานพูดไม่ค่อยเก่งนะคะ วันนี้ก็ดูภาพบรรยายไปนะคะ ให้ภาพบรรยายเอาเองค่ะ เดี๋ยวแม่ควานไปเอาก้านมะพร้าวมาให้พังบุญหลายก่อนนะคะ ของคุณยายตึงมากเลยค่ะวันนี้ คุณยายเขาก็จะกินไปเรื่อยๆของเขานะคะ ก็ไม่ใช่ช้าง เด็กเนาะเขาเป็นช้างที่โตแล้วเขาก็ ไม่มีสีสันอะไรให้ แม่แม่ FC ดูนะคะ เดี๋ยว พาไปดู คุณตาสองคุณตานะคะว่าคุณตาสองท่านทำอะไรกันอยู่ สวัสดีค่ะคุณตา
ครับ
พากันทำอะไรคะ
ทำที่นั่งทำเตียงนั่งครับ
ทำเตียงนั่งทำเตียงนั่ง
ทำเตียงนั่ง
ครับลูกหลานมาก็ไม่มีที่นั่งกินข้าวครับ
โอ
ทำเตีย้งนั่งไม่มีเงินซื้อ
ครับ
<laughs>
ต้องทำเอง
ช่วยอนุเคราะห์หน่อยครับ
กะหูเฮ็ดปานนี่ตัว
เป็นหัวไปนั่งเอ้ยไปเลย ที่ก็บ่มีเงินให้ยืมก็จะพัน
ไปเอามาแต่หมองได้ให้ยืม
ยังแล้วอย่านั่งได้ดีนะ
<laughs> คันมีนะบ่ให้ยืมยากดอก
บอกเขามาซอยแน่
<laughs>
ถึกเล็กแล้วคนนี้
ตายตาละจุ่มนี่ตา เอาเหล็กตัดมานี่
มันมา ยืมเงินเดี๋ยวให้ดีนี่ยืมเงินให้ดีถึกเล็กคักๆแล้ววันนี้
งวดสิมาซื้อเอา
ถึกจะได้ก็ถึก ฮะ
ซื้อเอางวดสิมานี่
บอกแน่เลยนะ มันบ่เคยมาบนนี้จากเรือดอกมันนี่ยังได้จะมายังพัดมา
เห็นเขา
เนาะ
นักกันหาศูนย์
มาศูนย์กับทะเบียนรถกูแล้วนะ
เลขอันนั้นไหม
ยิงยังฮะ
เสือกเขาผูกข้อโค่นตายนั่นน่ะ
คนคุก
เขาเอาไปเฮ็ดเอา
คนคุกนะ
เสือกผูกข้อตายเขาเอาไปเฮ็ด
คนคุกโบคนคุกใต้หรอรัดไปไหนบ่
แมน หลวงพ่อแล้วเอาไปเฮ็ดได้ 50
ตัวรัดไปไหนบ่
ไล่อยู่ละเตือน
ว่าทอดคือไง
เฮ้ยเอโอเคบากลำ
ซอก
เปียดิตรง มาเอามามานี่นะ
ไปบันไดเนี่ยให้มันได้
เอาอันนั้นมา
ยัง ตั้ง
กระดานเอากระดานมา สูงน้อย
โอ้อันนี้ก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วตัวนี้
นั่ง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  นั่ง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 ้
เฮ ยเอ็ดจะล่ามป้ามแถวนี้เห็นเฮ็ดได้แล้วยักได้อีก
<laughs>
ใส่ได้ปัน
เฮ็ดไว้ให้ไทแขกมานั่ง
เป็นนั่งนั่งนั่งให้มันเป็นแค่
อันนี้เป็นบ้านของคุณตาเที่ยงนะคะคุณตาเที่ยงอยู่คนเดียวค่ะ
อยู่คนเดียวหาเมียมาให้ด้วย
<laughs>
อย่าไปโมดึงแต่กินก่อนเที่ยง
<laughs> บ้านคุณตาเที่ยง
อายุ70แล้ว
คุณตาอยู่คนเดียวคุณตาก็จะปลูกพริก ไว้กินนะคะเนี่ย
ตาทำห้าห้าเลยครับคุณตา
เอาไว้กินกับคุณตานะรอกินกับคุณตา
ทำอะไรไม่รู้เรื่อง เลอะเลอะเลอะมาเยอะ แม่ว่าไหม โอ้โหไม่แข็งแรงเลยคุณตาเอ้ย
คุณตากินน้ำมะพร้าวไหมจะได้แข็งแรง
เฮ้ยหนักฟักเอานั่น
<laughs> แพนด้าหนูทำอะไร แพนด้า แพนด้าหนูทำอะไรลูก ฮะ แพนด้าหนูทำอะไรเดี๋ยวพาไปดูคุณยายบุญหลายต่อค่ะ คุณตาแกก็ทำเตียงไว้นั่งนะคะ วันนี้บรรยากาศก็เหมือนฝนจะตกนะคะ ทั้งลมด้วยค่ะลมก็แรงนะคะ ช่วงเช้านี้ไม่มีแดดนะคะเพิ่งจะมีแดดช่วงประมาณเที่ยงค่ะ ก็อย่าลืม แม่ๆทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปช่องพังบุญหลายแล้วก็ กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งติดตามให้กับช่องพังบุญหลายด้วยนะคะ ก็กดเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพังบุญหลายเยอะๆค่ะ วันนี้ลูกชายก็ไม่ได้ไปทำงานนะคะก็เขาหยุดวันตรุษจีนค่ะหลังตรุษจีนถึงค่อยได้ไปทำงานนะคะ ช่วงนี้ก็หยุดพักผ่อนไป2 วัน 3 วันค่ะ ก็ มันจะเป็นมืดๆหน่อยนะคะเพราะว่า มันย้อนแสงค่ะมันก็เลยจะมืดหน่อยนะคะ ก็ขอบคุณ ทุกๆกำลังใจนะคะที่ส่งกำลังใจเข้ามาให้กับช่องพังบุญหลายนะคะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ วันนี้มันก็เดี๋ยวบดเดี๋ยวแดดนะคะมันก็เลยจะมืดเป็นบางช่วงนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ ว่าจะไป แวะชม แวะเที่ยวสวนสามเหลี่ยมไปเยี่ยมพังวงเงินหน่อยก็ยังไม่มีเวลานะคะ เอาไว้วันไหนมีเวลาจะเข้าไปเยี่ยมพังวงเงินค่ะ มีอะไรเจ้านวล นวลมานี่เร็วเร็วเร็ว ค่ะวันนี้ก็แม่ควานก็ ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็มีแต่ ได้ลงคลิปของพังบุญหลายไว้ให้ดูนะคะ เดี๋ยววันหลังค่อย ไปเยี่ยมพังวงเงินที่สวนสามเหลี่ยมกันนะคะ วันนี้ก็แม่ควานก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะก็สวัสดีค่ะ